รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย True Online ที่1ไฟเบอร์อินเทอร์เน็ตยอดนิยมของคนไทย
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการรอบเมืองไทย Variety กับชลลี่ชล วจนานนท์นะคะ เราเดินทางออกมาจากสนามบินดอนเมืองด้วยสายการบินนกแอร์ค่ะ ประมาณชั่วโมงเดียวเท่านั้นนะคะ เลือก flight เช้า 8:45 เครื่องสบาย มาถึงปุ๊บชลเก็บของเข้าที่พักเรียบร้อย วันนี้พร้อมออกเดินทางค่ะ พูดถึงการแอวเหนือหลายคนมองว่ามาแอวเหนือเนี่ยต้องมาช่วงหน้าหนาวเท่านั้น แต่จริงๆแล้วในช่วง Green Season หรือว่าช่วงฤดูฝนแบบนี้ก็เที่ยวได้นะคะ ถ้าเกิดคุณผู้ชมไม่เชื่อแล้วก็วันนี้เดี๋ยวจะมาพิสูจน์ให้ดูว่าการเที่ยวน่าน อยู่น่านให้คนกรุงอิจฉาในช่วงหน้าฝนนั้นมันเป็นอย่างไรค่ะส่วนวันนี้กิจกรรมจะมีอะไรบ้าง วันนี้ชนมีนัดเดทนะคะ กับสาวคนหนึ่งแต่ว่าจะเป็นใครนะคะ ตามชลลี่ไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
และสาวนะคะที่ชลลี่พูดถึงก็คือพี่เจนะคะ พนักงานการตลาดจากทททสำนักงานแพร่ คุณผู้ชมทางบ้านหลายคนอาจจะคิดว่าเวลามาแอวเหนือใช่ไหมคะก็ต้องมาแค่หน้าหนาวเท่านั้น แต่จริงๆแล้วเนี่ยมาเที่ยวเหนืออย่างมาจังหวัดน่าน
ค่ะ
จริง ๆ ก็เที่ยวได้อย่าง Green Season หรือว่าฤดูฝนมาทำอะไรกันได้บ้างคะ
ค่ะ เราก็จะมาปั่นจักรยานกันนะคะ วันนี้ททท.สำนักงานแพร่นะคะ เรามีเส้นทางจักรยานค่ะ ในโครงการ iGreen iCare ค่ะ ทั้งหมด 8 เส้นทางค่ะ เรามีจังหวัดแพร่ 4 เส้นทาง แล้วก็น่าน 4 เส้นทาง วันนี้เราเลือกมา 1 เส้นทางค่ะ
โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปลุยปั่นจักรยานกันเลย เราจะทำให้คุณผู้ชมทางบ้านได้ดูว่าการมาอยู่บ้านเนี่ยนะคะ มันน่าอิจฉาขนาดไหน
ค่ะ
ค่ะ ไปเอาจักรยานก่อนดีกว่า อ๋อโอเค อันนี้ก็เป็นที่แรกของเราเลยใช่ไหมคะพี่เจ
ค่ะ ใช่ค่ะ
สำหรับตรงนี้นะคะก็คือวัดภูมินทร์ค่ะคุณผู้ชมเป็นวัดที่มีความสำคัญกับคนน่านมากๆเลย สิ่งแรกนะคะที่อยากให้พี่เจเล่าให้คุณผู้ชมทางบ้านฟังคือเรื่องของงานสถาปัตยกรรมค่ะ
ค่ะสังเกตดีๆนะคะวัดภูมินทร์นะคะจะเป็นวัดที่เป็นทรงจตุรมุขที่เทินอยู่บนหลังพญานาคค่ะเราจะสังเกตว่าหัวพญานาคจะอยู่ด้านหน้านะคะแล้วก็หางพญานาคอยู่ด้านหลังค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งค่ะภายในเนี่ยจะมีอยู่2สิ่งที่น่าสนใจที่ใครมาวัดภูมินทร์แล้วต้องไปดูให้ได้อย่างแรกคือเรื่องขององค์พระประธาน
ค่ะ ค่ะ
อย่างที่สองคือภาพจิตรกรรมฝาผนังใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะองค์พระประธานของวัดภูมินทร์นะคะจะหันพระพักตร์ทั้ง4ทิศค่ะแล้วก็ส่วนภาพจิตรกรรมฝาผนังวัดภูมินทร์นะคะเป็นภาพกระซิบรักบรรลือโลกค่ะ
อ๋อ ตรงนี้เองก็คือภาพกระซิบรักบรรลือโลกใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะความพิเศษของภาพนี้นะคะก็เป็นภาพที่ว่าในเรื่องของความรักยังไงคนก็ชอบในเรื่องของความรักอยู่แล้วการกระซิบกันการบอกรักกันเป็นสิ่งที่ดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แล้วนี่คือเป็นเรื่องราวของตัวละครหรือว่าเป็นปู่ย่าในสมัยอดีตนะคะ
ค่ะ สันนิษฐานว่าเป็นคนใน ที่อยู่อาศัยในนั้นปู่ม่านย่าม่านม่านก็คือพม่าค่ะ
อ๋ออย่างแต่ละที่เนี่ยค่ะเขาจะมีเรื่องราวของภาพจิตรกรรมที่แตกต่างกันออกไปอย่างของที่วัดภูมินนี้ภาพจิตรกรรมทั้งหมดเลยโดยรวมเนี่ยบอกเล่าเรื่องราวของอะไรเหรอคะ
ค่ะ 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 ส่วนใหญ่ก็คือของคัทนกุมารชาดกแล้วก็วิถีชีวิตคนชาวเมืองน่านค่ะ
สังเกตได้นะคะว่าจะมีภาพของการทอผ้านะซึ่งก็เป็นเหมือนกับวิถีชีวิตของคนเมืองน่านในอดีตนะคะอยู่ทางด้านนี้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมที่มีโอกาสมานะคะก็ค่อยๆนะคะสังเกตดูภาพจิตรกรรมไปฉันว่าได้ความรู้เยอะแยะเลยล่ะค่ะ แหมปั่นจักรยานมายังไม่ถึงอึกใจเลยนะคะถึงซะแล้วกับแลนด์มาร์คอีกจุดหนึ่งของเมืองน่านค่ะก็คือ
ค่ะ ซุ้มลีลาวดีค่ะ
ใช่ตรงนี้ก็มีความสวยงามแล้วก็มีคนนิยมมาถ่ายรูปมากมายนะคะก็จะเห็นว่าเป็นต้นลีลาวดีหรือต้นลั่นทมนั่นแหละที่เรารู้จักกันนะคะโค้งมาเจอกันบรรจบกันอยู่ตรงกลางพอดีเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งหลังจากนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปปั่นที่ไหนกันต่อคะพี่เจ
ค่ะเดี๋ยวเราจะไปวัดพระบาทมิ่งเมืองค่ะซึ่งเป็นที่ตั้งของเสาหลักเมืองค่ะ
ได้เลยก็ถือว่าวันนี้เนี่ยจะได้ไปรู้จักกับศาสนาโบราณสถานของเมืองน่านนะคะหลังจากที่เราไปวัดภูมินทร์หรือว่าอดีตเนี่ยชื่อว่าวัดพรหมมินทร์
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ค่ะชลลี่กับพี่เจนะคะขอตัวถ่ายรูปสวยๆนะคะกับซุ้มลีลาวดีนี้ก่อนละกันค่ะ
ค่ะ
อีกแอคหนึ่งค่ะ โอเคค่ะ คุณผู้ชมตอนนี้ก็มาถึงจุดสุดท้ายนะของเส้นทางปั่นจักรยานฉบับย่อ
ค่ะ
I Green I Care แพร่น่านแล้วนะคะ
ค่ะ
ตรงจุดนี้ก็คือวัดมิ่งเมืองค่ะ เป็นอีกหนึ่งสถานที่สำคัญของชาวน่าน
ค่ะ
มีความสำคัญยังไงบ้างคะ
ค่ะเป็นที่ประดิษฐานของเสาหลักเมืองของคนเมืองน่านค่ะ ค่ะ
ค่ะชนเห็นขาวๆแบบนี้นะคะ แล้วก็มียอดแหลมจำได้ว่า
ค่ะ
เห็นอยู่ที่วัดร่องขุ่นที่จังหวัดเชียงราย
ค่ะ ค่ะ ท่านอาจารย์เฉลิมชัยได้ถอดแบบ สถาปัตยกรรมอะค่ะ
ค่ะ
จากที่นี่ไปค่ะ
อ๋ออย่างนี้น่าภูมิใจแทนคนน่านนะคะ
ค่ะ
โอเค งั้นเดี๋ยวเรากลับไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคลนิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยว ช่วงถัดไปเดี๋ยวชนจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับเรื่องของจังหวัดน่านให้มากกว่านี้
ค่ะ
อันนี้ถือว่าเป็นน้ำจิ้มเผินๆเท่านั้นเอง
ค่ะ ค่ะ
ได้ค่ะ เอาล่ะ หลังจากที่เรานะคะปั่นจักรยานชมเมืองน่านกันไปพอสมควรแล้ว คราวนี้เรามาอยู่กันที่หออัตลักษณ์นครน่าน จะมาทำความรู้จักกับเมืองน่านให้มากขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะที่นี่ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะคอยให้ความรู้นะคะในข้อมูลเชิงลึกของจังหวัดน่านค่ะ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวชวนให้พี่เจไปพักก่อน
ค่ะ
แต่ว่าพี่เจยังอยู่กับเรานะคะ เดี๋ยวพี่เจเนี่ยเขาจะไปเตรียมทำกิจกรรมเดี๋ยวเราเจอกันค่ะยังไงวันนี้ขอบคุณพี่เจมากนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ส่วนพวกเรานะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนค่ะ เจ้าหน้าที่น่ารักด้วยนะคะ ชื่อว่าคุณปอยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะนี่คุณปอยนะคะ เป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ แล้วก็จะมาพาพวกเรานะคะนำชมเรื่องราวนะคะ อัตลักษณ์ของความเป็นน่าน
ค่ะ ค่ะ
ที่มาเริ่มต้นของเมืองน่านนี่เป็นยังไงบ้างคะ
ก็คือเมื่อก่อนน่านนะคะไม่ได้ตั้งอยู่ที่นี่แต่เมื่อก่อนการย้ายเมืองนะคะน่านก็คือย้ายเมืองจากเมืองปัวเมืองวรนครย้ายมาอยู่ที่เวียงภูเพียงแช่แห้งค่ะในสมัยนั้นก็มีการย้ายเมืองโดยที่ล่องแพ
ค่ะ ค่ะ
มีการขับกล่อมเพลงด้วยมีขึ้นชื่อว่าเพลงฟอนล่องน่านซอล่องน่านนะคะและสมัยนั้นค่ะคือเวียงภูเพียงแช่แห้งเกิดความแห้งแล้งอีกก็จะมีการย้ายเมืองอีกรอบหนึ่งค่ะก็มาอยู่ที่ตั้งข้ามแม่น้ำน่านที่ตั้งปัจจุบันนี้ค่ะ
อืมค่ะ และอย่างโมเดลที่จำลองอยู่ตรงด้านหลังตรงนี้ล่ะคะ อันนี้เราตั้งใจจะแสดงให้คนรุ่นหลังได้เห็นถึงอะไรบ้าง
ก็คือโมเดลนี้คือจำลองคือเป็นเวียงโบราณล้านนาตะวันออกค่ะจะมี4จังหวัด
ค่ะ
จังหวัดเชียงรายพะเยาแพร่แล้วก็น่านค่ะแต่ละจังหวัดก็จะมีสินค้าที่แตกต่างกัน
ค่ะ อืม
เมื่อก่อนไม่ได้มีการใช้เงินในการซื้อสินค้าเขาก็จะเอาสินค้าแต่ละจังหวัดโดดเด่นเพื่อมาแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันค่ะ
ค่ะ อื ม ค่ะ พอดีว่าก่อนหน้านี้ค่ะได้ไปเห็นภาพจิตรกรรมฝาผนังใช่ไหมคะที่วัดภูมินทร์แล้วทราบมาว่าเหล่าจิตรกรเนี่ยก็คือเป็นคนไทยลื้อไม่แน่ใจว่าที่จังหวัดน่านเนี่ยมีเฉพาะกลุ่มไทยลื้อหรือเปล่าคะ
มีหลายกลุ่มชาติพันธุ์ค่ะถ้าอยากรู้เดี๋ยวหนูจะพาชม
โอเคได้แหมเข้าทางเลยค่ะคุณผู้ชมเมื่อกี้เนี่ยก็พูดถึงไทยลื้อใช่ไหมคะที่เป็นกลุ่มที่น่าจะมีมากที่สุดในน่าน
ค่ะเดี๋ยว ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะนอกจากไทยลื้อแล้วมีชาติพันธุ์ไหนบ้างคะ
ก็จะมีมงเมียนค่ะถิ่นลัวขมุพวนเขิน
อืม
บารบีค่ะ
ค่ะอย่างที่เห็นชุดนะคะที่อยู่ในหุ่นที่ตู้กระจกด้านหลังเนี่ยค่ะอันนี้เนี่ยมาจากเผ่าไหนบ้าง
ค่ะ ก็เผ่าแรกค่ะอันนี้คือชุดเมียนค่ะ
ค่ะ
เมียนผู้หญิงและเมียนผู้ชาย
ค่ะ
ข้างบนสุดนั้นคือเมียนมงผู้ชายกับมงผู้หญิงแต่
ค่ะ
ข้างล่างนี้คือเป็นไทลือผู้หญิงกับผู้ชายค่ะ
ค่ะเอ๊ะทำไมไทยลื้อเขาถึงย้ายมาอยู่ที่น่านเยอะที่สุดมากกว่าชาติพันธุ์อื่น
ไทลือเนี่ยจะอพยพมาจากแคว้น12ปันนามณฑลยูนนานประเทศจีนค่ะการแต่งกายเขาก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเขาใส่เสื้อป้ายสีดำเป็นพื้นตกแต่งด้วยริบบิ้นโพกศีรษะใส่ซิ่น
ๆอืม อืม ก็ชุดเครื่องแต่งกายหลายคนก็ชื่นชอบนะคะซึ่งที่นี่เนี่ยเขาก็มีกิจกรรมสนุกๆนะคะที่ให้เราเนี่ยสามารถแต่งตัวเป็นชาติพันธุ์ไหนก็ได้จะเป็นม้งเป็นเมียนเป็นไทยลื้อก็ได้นะคะงั้นเดี๋ยววันนี้เราลองมาเล่นกันดีกว่าเดี๋ยวให้คุณปอยสอนเล่น
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ ได้ค่ะ
ก่อนหน้านี้นะคะเราก็ได้รู้ถึงจุดกำเนิดจุดเริ่มต้นของการสร้างเมืองน่านไปแล้วได้เห็นถึงชาติพันธุ์นะคะที่เข้ามาอาศัยอยู่ในเมืองน่านคราวนี้ค่ะเราจะมาดูเรื่องของผังเมืองกันบ้างว่าในอดีตเป็นอย่างไรใช่ไหมคะ
ค่ะ ได้ค่ะ ดูในนี้เลยค่ะผังเมืองอันนี้คือผังเมืองสมัยก่อนแต่ที่พี่ชนปั่นจักรยานมาคือผังเมืองสมัยนี้ค่ะ
อืม อืม
สมัยก่อนคือกำแพงจะอยู่ด้านในอะค่ะก็มีการย้ายเมืองมาอยู่ที่ด้านนอกที่ตรงต้นลีลาวดีใช่แล้วก็มันจะมีต้นโพใหญ่ๆค่ะอยู่ในพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติน่านจะมีวัดน้อยอยู่ตรงนั้นเขาเรียกว่าสะดือเมืองค่ะ
อืม อ๋อ โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยนะคะตอนปั่นจักรยานเนี่ยคือเราก็ได้เห็นภาพที่เราคุ้นตาคุ้นชินกันแต่พอมาเห็นแบบนี้เนี่ยเหมือนเราแบบจำลองบรรยากาศในอดีตทำให้รู้ว่าอะไรอยู่ตรงไหนบ้าง
ค่ะ ใช่
แต่นี่คือก็เหมือนกับเป็นข้อดีของเมืองน่านเหมือนกันนะคะ เพราะว่าสิ่งที่เราเห็นในตัวเมืองเนี่ยตอนนี้ก็คืออยู่ในลักษณะเนี้ยแทบจะทุกที่เลยทีเดียว
ค่ะไม่มีการเปลี่ยนแปลงค่ะใช่
ถือว่าเก็บรักษาไว้ได้ดีมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งที่นี่นะคะคุณผู้ชมก็ยังมีกิจกรรม interactive ด้วย เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปลองเล่นกันค่ะ
ใช่ เชิญค่ะ
ได้รู้จักกับเมืองน่านไปกันก็พอสมควรแล้วนะคะแต่ก็มีเรื่องของประเพณีวัฒนธรรมของเมืองน่าน
ค่ะ
อยากให้คุณปอยค่ะเล่าให้คุณผู้ชมฟังนิดนึงว่ามีอะไรที่เป็นเอกลักษณ์เป็นอัตลักษณ์ของเมืองน่านบ้าง
ค่ะ ค่ะ ก็คือที่เห็นอยู่นี้คือเป็นหัวเรือพญาครุฑเป็นหัวเรือจำลองนะคะเป็นเรืออัญเชิญถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการแข่งเรือยาวนัดเปิดสนามและปิดสนาม
ค่ะ
เรือนี้ตั้งอยู่ที่วัดศรีพันต้นอำเภอเมืองจังหวัดน่านค่ะก็ตัวเรือค่ะก็จะเป็นเรือลำใหญ่ เมื่อก่อนหัวเรือเราจะเป็นหัวเรือที่ใหญ่ และหางใหญ่แต่เดี๋ยวนี้มีการแข่งขันก็จะทำให้หัวเรือให้เล็กลงเพื่อให้
ค่ะ อ๋อ
เรือวิ่งได้เร็วขึ้นนะคะ
ค่ะทีนี้เนี่ยขอย้อนกลับไปพูดถึงเรื่องของตัวเรือนิดนึงที่เป็นหัวพญานาคเพราะปกติแล้วเนี่ยเชื่อว่าคุณผู้ชมทางบ้านหรือแม้กระทั่งชนเองเนี่ยก็จะได้ยินเรื่องราวของพญานาคเนี่ยส่วนใหญ่คืออยู่ทางแถบอีสานแล้วความเชื่อเรื่องของพญานาคเนี่ยมาอยู่ทางตอนเหนือได้ยังไงคะ
ค่ะ ใช่ ก็คือความเชื่อเมื่อก่อนเขาบอกว่าคือถ้าเราขอฝนเราก็ต้องเหมือนพญานาคต้องเล่นน้ำอย่างเงี้ยค่ะคือเมืองน่านก็เป็นเอกลักษณ์คือก็ทำหัวเป็นพญานาคหางพญานาคให้เรือเล่นเล่นน้ำเหมือนให้พญานาคเล่นน้ำอะค่ะเพื่อให้ขอฝนนะคะ
ค่ะวันนี้ก็โอ้โหได้ความรู้กันไปพอสมควรนะคะเรื่องของเมืองน่านแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งค่ะที่สำคัญไม่แพ้กันไม่แพ้เรื่องของประเพณีการแข่งขันเรือก็คือเรื่องของเครื่องแต่งกายวันนี้เนี่ยคุณปอยก็ใส่ชุดที่เป็น
ค่ะ พื้นเมืองค่ะใช่
พื้นเมืองด้วยเล่าให้ฟังถึงชุดนี้ได้ไหมคะ
ก็คือชุดพื้นเมืองที่หนูใส่ส่วนมากจังหวัดน่านค่ะทุกวันศุกร์หน่วยงานราชการและนักเรียนทุกโรงเรียนค่ะเขาจะมีการให้แต่งชุดพื้นเมืองของจังหวัดน่านเป็นประจำค่ะ
ค่ะ
ก็คือหมายถึงเพื่อให้รักษาวัฒนธรรมประเพณีด้วยคือการแต่งกายที่พื้นเมืองค่ะ
โอ้ดีงามมากๆนะคะเดี๋ยวชนจะต้องไปลองหาชุดที่เป็นพื้นเมืองน่านมาลองใส่ซะแล้วแต่ว่ายังไงวันนี้นะคะชนต้องขอบคุณคุณปอยมากๆเลยที่มาให้ความรู้อัตลักษณ์ความเป็นนครน่านในวันนี้นะคะเชื่อว่าคนกรุงตอนนี้เนี่ยต้องอิจฉาพวกเรามากๆเลยทีเดียวขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ใช่ <laughs> ค่ะ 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 ขอบคุณค่ะ
สนับสนุนโดย True Online ที่1ไฟเบอร์อินเทอร์เน็ตยอดนิยมของคนไทย
รู้จักความเป็นมาของนครน่านกันไปแล้วนะคะ คราวนี้ถ้าคุณผู้ชมยังรู้สึกว่ายังไม่อิ่มยังไม่พอแล้วก็ชลจะพาคุณมารู้จักนครน่านเพิ่มขึ้นนะคะ ที่นี่ค่ะโฮงเจ้าฟองคำซึ่งโฮงนะคะแปลว่าคุ้มค่ะก็คือเหมือนที่อยู่อาศัยของเจ้านายนะคะแล้วที่นี่เนี่ยก็มีอายุเก่าแก่เป็นร้อยปี อดีตนะคะเป็นที่อาศัยของเจ้านายล้านนาไทยฝ่ายเหนือค่ะ และชื่อเจ้าฟองคำเนี่ยก็เป็นชื่อของเจ้านายที่รับมรดกตกทอดบ้านหลังนี้มาที่นี่เห็นอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกแน่นอนคือได้เห็นสถาปัตยกรรมและสไตล์ล้านนาแท้ๆดั้งเดิมของเมืองน่าน ได้เห็นวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนในอดีต และที่นี่ค่ะก็มีการสาธิตการทอผ้าด้วย พอเข้ามาถึงจุดแรกบริเวณนี้หน้าโฮงนะคะ ก็เป็นเหมือนกับที่รับแขกเป็นจุดแรกเลยค่ะ ที่ผู้มาเยือนเนี่ยนะคะ จะได้มาหยุดรอ ซึ่งปัจจุบันนะคะก็จะมีภาพของเจ้าของบ้านนะคะ เจ้านายในอดีตนะคะ แล้วก็จะมีหมอนผาคุณผู้ชมหรือที่เรารู้จักกันสมัยนี้คือหมอนสามเหลี่ยม รวมถึงเชี่ยนหมากนะคะ ของคุณปู่เจ้าฟองคำในอดีตด้วยค่ะ อีกห้องหนึ่งนะคะที่แสดงถึงความเป็นวิถีชีวิตของคนเมืองเหนือได้เป็นอย่างดีก็คือบริเวณห้องนอนใหญ่เราจะเห็นชุดขันโตกอยู่นะคะ อันนี้เขาก็ต้องการจำลองให้เห็นถึงการทานขันโตกของคนในอดีตค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้านายเด็กหรือว่าผู้ใหญ่นะคะ ก็จะนั่งทานกับพื้น อย่างที่บอกค่ะที่นี่เนี่ยจะมีการสาธิตการทอผ้า แต่นอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็จะมีการโชว์การปักด้วย และนี่คือน้องไต้ฝุ่นนะคะ ดูแลเรื่องของงานปักโดยเฉพาะเลย อันนี้ไต้ฝุ่นกำลังปักอะไรอยู่คะ
เป็นลักษณะของคอเสื้อเจ้านายชั้นสูงสมัยก่อนนะครับผมเขาจะเรียกว่าเสื้อแถบคำ
ผืนนึงเนี่ยกว่าจะเสร็จใช้เวลานานเท่าไหร่คะ
ก็20วันถึงเดือนหนึ่งก็มีครับ
โอ้โหก็คือแล้วแต่ความละเอียดของการปักใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใครที่สนใจในเรื่องของการทอผ้านะคะ ก็สามารถลงมาดูได้อยู่บริเวณชั้นล่างตรงใต้ถุนของบ้าน ที่นี่เนี่ยเขาก็นิยมทอผ้าฝ้ายกันนะคะ เพราะว่าเป็นผ้าที่เย็นแล้วก็ใส่สบายด้วย ทีนี้เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูค่ะว่าสิ้นลายน้ำไหลนะคะที่เป็นเอกลักษณ์ของน่านเนี่ยหน้าตาเป็นอย่างไร เพราะว่าเราเคยเห็นสิ้นนี้แล้วค่ะ บนภาพจิตรกรรมฝาผนังที่เป็นภาพกระซิบรักบรรลือโลกจำได้ไหมคะ นี่ไงคะคุณผู้ชมที่ฉันบอกว่าเป็นสิ้นที่เป็นอัตลักษณ์เฉพาะของน่านเลยนะคะ สิ้นลายน้ำไหล คุณผู้ชมพอจะดูออกไหมคะว่าน้ำไหลยังไง นี่เลยค่ะ ดูตรงนี้เลยค่ะ นี่ ตรงระหว่างช่องนี้นะคะ เนี่ยคือลายคลื่นน้ำนั่นเอง เห็นไหมคะ ผืนนี้นะคะสวยมากๆ แต่ว่าในปัจจุบันค่ะก็มีการ adapt นะคะ มีการปรับแบบให้ดูทันสมัยมากยิ่งขึ้นเป็นลวดลายทางน้ำไหลที่แตกต่างกันออกไปค่ะ มาจบจนตอนนี้ก็ได้เวลาอันสมควรแล้ว <laughs> ที่เราจะมาฝึกทำกรวยดอกไม้ถวายพระกัน สิ่งนี้คุณผู้ชมคงได้เห็นแล้วตั้งแต่ที่วัดภูมินทร์ใช่ไหมคะ ที่พี่เจไปเอามาให้เพื่อไปถวายสักการะนะคะ เพราะว่าคนน่านเนี่ยก็นิยมถวายเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะ วิธีการทำนะคะก็ไม่ได้ยากมาก เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะลองฝึกทำกันนะคะ ต้องถามพี่เบนซ์ว่าขั้นตอนยุ่งยากไหมคะ แล้ว <laughs> ทำยังไงบ้างช่วยสอนหน่อย
ได้ครับผม ก็เริ่มแรกนะครับ เราก็ฉีกตอง ฉีกใบตองนะครับ เป็น2ชิ้น ได้2ชิ้นแล้วเราก็มาขด ก็ขดเข้าไป ภาษาเหนือเรียกว่าสลวยนะครับ
สาหลวย
สลวย
สาโหลยค่ะ อย่างกรวยดอกไม้เนี่ยค่ะ นอกจากถวายในวัด นะให้กับพระประธานแล้วอย่างเงี้ยนะคะ เรานิยมใช้ในโอกาสไหนอีกบ้างคะพี่เบนซ์
จะมีอีกโอกาสหนึ่งก็คือโอกาสที่เวลามีบวชพระ นะครับ เราก็สามารถที่จะทำกรวยแบบนี้ เพื่อที่จะให้เตรียมบรรพชาอุปสมบทอะครับ
ค่ะ
ได้2อันแล้วก็ หลังจากนั้นเราก็ตัด
ก็คือเหมือนทริมให้ขอบเท่ากันใช่ไหมคะ
ขอบมันเท่ากันนะครับ
คุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่ากรวยดอกไม้จริงๆใช้เฉพาะในจังหวัดน่านหรือเปล่าจริงๆในส่วนอื่นๆของภาคเหนือก็ใช้เหมือนกัน
ใช้เหมือนกันครับ
เมื่อกี้เสร็จจากขั้นสลวยไปแล้วที่ต้องซ้อนกันใช่ไหมคะสองกลวยแล้วก็ทริมขอบ
ใช่ ใช่ครับผม
ตอนนี้กำลังเห็นอีกขั้นตอนหนึ่งที่พี่เบนซ์กำลังทำอยู่เหมือนกันเหมือนก็เป็นของประดับ decoration ตกแต่งนี้ป่ะคะ
ใช่ครับผม
ส่วนนี้เขาเรียกว่าอะไรคะพี่เบนซ์
ส่วนนี้เขาเรียกว่า ปากสลวย ทำปากสลวยให้มันสวยงามครับผม อันนี้เต็มแล้วเราก็กดลงไปนิดนึงเพื่อให้มันแน่นไม่ให้มันหลุดนะครับ
ค่ะ
ปั่นไฟ ให้มันดีดี ปั่นไฟ ให้มันดีดีให้แม่ สีปั่นไฟเหียก่อน
ข้าวตอกดอกไม
ข้าวตอกดอกไม้้
ก็เป็นอันเสร็จพิธีเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับกรวยดอกไม้ของเราก็ต้องขอบคุณพี่เบนด้วยนะคะ ที่สอนวิธีการทำในวันนี้ขอบคุณนะคะ
ครับผม
ส่วนคุณผู้ชมนะคะที่อยากจะมาสัมผัสวิถีชีวิตของคนน่านในช่วงหน้าฝนก็มาได้ ให้พี่เจฝากถึงคุณผู้ชมหน่อยดีกว่าว่าน่านจริงๆ หน้าฝนก็เที่ยวได้ค่ะ
ค่ะก็ขอฝากจังหวัดน่านนะคะว่าเสน่ห์น่านหน้าฝนยังไงก็สวยเสมอค่ะ
สวยเหมือนกับกรวยดอกไม้นะที่พวกเราได้ทำไป
ใช่
คุณผู้ชมก็เช่นกันนะคะ อยากจะมาสัมผัสวิถีชีวิต ชมธรรมชาติของน่านจริงๆที่นี่ทรัพยากรครบมากนะคะ ก็มาเที่ยวได้หลากหลายรูปแบบค่ะ ทั้งเชิงอนุรักษ์นะคะ เชิงธรรมชาติ หรือว่าจะมาฝึกทำกรวยดอกไม้แบบนี้นะคะ ที่โฮงเจ้าฟองคำแห่งนี้นะคะ ส่วนวันนี้ก็หมดเวลาของรายการรอบเมืองไทย Variety แล้วนะคุณผู้ชม คุณผู้ชมไปกดไลค์กันได้ในแฟนเพจของรอบเมืองไทย Variety นะคะ จะลงรูปสวยๆไว้ให้ และที่สำคัญค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานแพร่ด้วยนะคะ ที่ทำให้เราได้มีประสบการณ์ดีๆแบบนี้ที่น่านในช่วง Green Season และก็ขอขอบคุณสายการบินนกแอร์ที่เอื้อเฟื้อการเดินทางของเราในทริปนี้ด้วยนะคะส่วนวันนี้ลาไปก่อนจริงๆแล้วค่ะ พวกเรา3คนพี่เบนซ์พี่เจชลลี่ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ